ไม่ทำ damage เลยรอบนี้ ทำ damage เลยเพื่อน เฮ้ยใครมาปีกูวะ ไอ้สัส
คุณนี่หิวยังคะ
ยังครับยังครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
เพื่อนไง
ผมผมว่าต้องเป็นตัวตัดแล้วแหละผมใส่ไม่ได้เราต้องตัดให้อย่างเดียว
เมื่อกี้เขาตายไหม
ตาย
มีมี
ตายอยู่
มี
เรานี่ตายหมดนะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าต้องย้ำต้องย้
อย่างนี้คือยังไงตาเนี้ยยังไง
เมื่อกี้ damage เข้าแต่พวกกันเองเลย
ใครจะเปิดก่อน
รอบนี้รอบผัด
เออผมโดนไปทีนี้
เอ้ยอันนี้
สอง
ไม้ผัดไม่ใช่เหรอ
ำอันนี้ไม้ผัด
รอบสอง
เขาฝั่งเขามีกี่คนล่ะ
โอ้ขอไม้ท้ายๆนะ
ไม้ผัดนี่โคตรเหลือเยอะเลยผมว่าผมเขาน่ะ
เขาก็เหลือเยอะ
รอบสองไม้ผัด
ฟัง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 
แต่ขอนัวเลยขอนัวเลย
ชนะเนาะ
ใช่ใช่
โอเค พร้อมนะ
นัวใช่ไหม
ไม่รู้สิคุณตกลงกับเขาไงอ่ะ
ไม้ผัดครับ
เอาไม้ผัด โอเค
ใช่ไม้ผัดสักตาแล้วก็ตาที่สามนัวครับ
ซีบอซีบออาย
คุณจะไปคุยกันก่อนไหม
ผัดเนี่ย
โอเคครับได้ครับ
ถ้าแพ้
คุยก่อนไหม
ถ้าแพ้ไม่เล่นนะตายสาม
นัวเลยนะพี่
เออนัวเลย
นัวเลย
มีสิทธิ์ชนะกว่านะ
ขอแบบ
มีสิทธิ์ชนะกว่า
ทีเดียว
นัว
แล้วเราก็มาชิงกับแดงอีก
นัวอาวุธไปเลย
ใช่ไหมเราก็มาชิงกับแดง
เราไม่ปลอมตัว
จะไปชิงทำไม
ไม่เราก็ที่สองไงถ้าเราแพ้
อันนี้ชิงที่หนึ่งชิงที่หนึ่ง
อันนี้ชิงที่หนึ่งไง ที่สามชิงไปแล้ว
เราก็ที่สองใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
เอ้ยเรายังไม่ที่สองเราเราต้องเล่นก่อน
สองเสย
แพ้ได้ที่สองแหละเข้าใจไหม
แต่ตังแดงด้วยนะ
เราต้องเล่นก่อน
อุ้ยเส
เอาเก็บด้วยนะ เก็บให้ไวเลยนะ
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง บอกแล้วให้เอาตู้เลยเอาตู้แลบแลบ
ตำรวจแม่งสุ่มสุ่มตรวจด้วยส้นตีนมากเลย
เลย
ตำรวจใครไม่ใครตำรวจรู้จักกันด้วยนะ
เออ
โอเคครับสามนัวสามนัว
อ้าวสองล่ะ
สามก็สองไงสองนัวทั้งหมดอ่ะ
อ๋อ
นัวหมดสาม
นัวนัวหมดสามรอบนายกสวัสดีครับ
ขอ อาร์ พี จี นะครับ
อันนี้นัวไง
ระเบิดเลย
รอบนี้นัวใช่ไหม
ใช่
ปืนเลเซอร์ครับ
นัวหมัด
ขออยากได้ปืนเลเซอร์ อยากได้ปืนเลเซอร์ครับ
เอาไปแล้ว
อุ้ย let's go แพ้เป็นแพ้ยังไง
ไป อ๋อไปไปไป
เออเออเออเอาดิ
โอ้ยต่อยกันเอง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย